السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ฟัง อาจารย์ชริฟศรีเจริญ ได้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบ บรรดาอุลามะคือบรรดาผู้รู้ทั้งหลาย นอกจากนั้นท่านก็ได้มาพูด เป็นตัวแทนของจุฬาราชมนตรี ซึ่งทำให้เราได้รับรู้ ปัญหาต่างๆในสังคมของเรา สิ่งที่ควรรู้ และสิ่งที่ เราควรจะยึดมั่นถือมั่นไว้เป็นหลายประการด้วยกัน แต่ผมขอเรียนว่าการเปลี่ยนแปลงในทางสังคมนั้น เป็นหน้าที่ของเราทุกคน และมนุษย์เราเนี่ย ที่เราเติบโตมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ เราก็อยู่ในสภาพของความเปลี่ยนแปลงกันมาโดยตลอด แม้กระทั่ง เราจะเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองไปในด้านของบุคลิกลักษณะ ใดๆก็ตามเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธหน้าที่ที่เราจะต้องทำในเรื่องของดำเนินชีวิตนั่นก็คือการจะต้องมีความเปลี่ยนแปลง และเราก็ได้เห็นจากสัจธรรมดังกล่าว ซึ่งมีปรากฏอยู่ในอัลกุรอานชัดเจนที่พูดถึงเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเนี่ย นักปรัชญาหรือนักวิชามันเต็ก ได้นำเอาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปเป็นหลักใหญ่ในการพิสูจน์ความมีอยู่ของพระผู้เป็นเจ้า เป็นการพิสูจน์ในเรื่องของความเป็นอาลัมของบรรดาสรรพสิ่งทั้งหลายท่านก็ใช้ความเปลี่ยนแปลง และในปัจจุบันนี้เราจะมองเห็นว่า แม้กระทั่งในด้านของการที่เราจะไปหาเสียงเลือกตั้ง เราก็ นักการเมืองทั้งหลาย เขาก็จะใช้ วิธีการเปลี่ยนแปลงในแนวความคิดของเขานี่แหละมาหาเสียงกับประชาชน แม้กระทั่งประธานาธิบดี ของประเทศ อเมริกาเองเนี่ย ซึ่งเขาเป็นคนที่อยู่ในสังคมมุสลิมพอสมควร เขาก็ยังใช้ เรื่องของสัจธรรมแห่งความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มาหาเสียงกับคนอเมริกา แล้วชนะด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นสัจธรรมข้อหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องยอมรับ ดังนั้น เมื่อเราเปลี่ยนแปลงจากทารกมาเป็นเด็กจากเด็กมาเป็นเด็กโตจนกระทั่งมาเป็นหนุ่มจนกระทั่งมาเป็นแก่จนกระทั่งมาถึงความตายไปนั้น เราก็ถือว่านอกจากเป็นไปตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงกำหนดแล้ว ก็ยังเป็นไปตามกฎกติกาที่เป็นสัจธรรมของการดำเนินชีวิตเป็นเรื่องของปรัชญาหรือจะอธิบายไปถึงเรื่องของอภิปรัชญาเขาก็จะใช้หลักของการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ เป็นตัวดำเนินเรื่อง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลง ในอัลกุรอานเนี่ย จึงได้กล่าวไว้ในประโยคหนึ่งบัญญัติของอัลกุรอานได้กล่าวไว้ประโยคหนึ่งว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพของสังคมใดอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิม อายะห์อัลกุรอานบทนี้เป็นบทสั้นๆที่แสดงสัจธรรมของแต่ละแขนงวิชาที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพ ของสังคมใด สภาพของชุมชนใด อัลลอฮฺตะอาลาต่างหาก อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพของชุมชนใดกลุ่มชนใด จนกว่าพวกเขาจะเปลี่ยนสภาพตัวพวกเขาเองฮัตตายออิรูมาบิอัมฟุซิมซึ่งนั่นแสดงให้พวกเราเห็นว่า ในเมื่อเรามีสังคมที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยเราต้องมองดูว่าแล้วเราจะเปลี่ยนสังคมของเราไปในทิศทางไหน ในขณะที่ตัวปัจจัย หรือว่าตัวเงื่อนไขที่จะทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มีกันอยู่หลายปัจจัยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยของสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจจะทำให้เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองได้ สมมุติอธิบายง่ายๆที่เห็นชัดๆเอาไปใช้ได้การได้เลยเนี่ย เรามีลูกของเราซึ่ง เป็นมุสลิม อยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยมีละหมาดเก่งมารยาทดี ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยเราภาคภูมิใจที่ว่าลูกของเราเนี่ยเป็นลูกที่อยู่ภายใต้การอบรมของเราและปฏิบัติตนเป็นมุสลิมที่ดี แต่พี่น้องที่เคารพครับ เราจำเป็นจะต้องตระหนักอยู่เสมอจากสัจธรรมที่อัลเลาะห์ได้ว่าเอาไว้เมื่อกี้เนี่ยว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ต้องมองดูว่าแล้วลูกของเราที่เจริญเติบโตต่อไปนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสาเหตุที่จะทำให้ลูกของเราเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นั่นแสดงให้เห็นว่าเราเพิ่มพูนในสิ่งที่เราอบรมนั้นให้มันดีขึ้นไปหรือจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวร้าย ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขทางสังคม เงื่อนไขทางสังคมเนี่ย ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยการศึกษา เพราะว่าการศึกษา เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงได้การศึกษาในปัจจุบันนี้ ถ้าหากว่าเราจะนับไปเป็นวิชาเนี่ยนับกันเยอะนับกันไม่ถ้วนแต่ว่าถ้านับกันเป็นสายเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นได้แยกสายออกมาเป็นสามสาย สายที่หนึ่งคือสายสามัญ สายที่สองคือสายอาชีพ แล้วก็สายที่สามคือสายศาสนา ในขณะที่กฎหมายว่าโดยการศึกษา พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเข้าใจว่าในปีที่54ที่ผ่านมาซึ่งผมก็มีส่วนเข้าไปไปร่วมร่างตรงนี้ด้วย ในพระราชบัญญัติการศึกษานั้นน่ะได้กำหนดการศึกษาไว้เพียงสองสาย สายศาสนา เป็นส่วนเล็กๆที่อยู่ในกลุ่ม วิชา ของการศึกษาทางหลักสูตรพื้นฐานเท่านั้นเองเป็น8กลุ่มวิชาที่อยู่ในหมวดสังคมแล้วศาสนาก็เป็นติ่งอยู่ตรงนั้นนิดเดียว แต่พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยพระองค์ ทรงมองอนาคต ได้ไกลลิบและพระองค์ก็ทรงตรัสออกมาอย่างชัดเจนว่า ต้องนับศาสนาเป็นสายหนึ่งที่สำคัญ ดังนั้นในเมื่อกฎหมาย ที่ทางการได้กำหนดขึ้นมาเนี่ยกำหนดไว้เพียงแค่สองสายอย่างนี้มันก็จะทำให้คนไทยเราทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญแก่ในทางศาสนา แต่นี่ดี พวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นมุสลิม ในเมื่อเราเป็นมุสลิมเนี่ย คำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตลอดจนกระทั่งคำบัญญัติจากอัลกุรอานได้ให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้ว่าการศึกษาทางศาสนาเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดมาจนกระทั่งถึงวิธีการที่เราจะรักษา ความเป็นมุสลิมของเราได้ตลอดมานี่นะครับ เมื่อเราจะอบรมสั่งสอนลูกของเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องสอนให้แกรู้จักอัลลอฮ์เสียก่อน พี่น้องคงจะจำได้ว่า หมอตำแยสมัยก่อน สมัยนี้คงมองไม่เห็นแล้วเพราะหมอตำแยเราไม่ค่อยจะมีกันไปคลอดกันที่โรงพยาบาล แต่ว่าหมอตำแยสมัยก่อน เวลาแกไปทำคลอด ลูกทุกคนที่ออกมาเนี่ยแกจะต้องรับด้วยกับกะลิมะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ นั่นไม่ได้หมายความว่าแกปฏิญาณตนของแก แต่หมายความว่าแกจะเข้ากะลิมะให้แก่คนเด็กที่ออกมาซึ่งคนที่เป็นนักวิชาการก็อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมจึงไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรเท่าที่ควรแต่แท้ที่จริงแล้วนั่นเป็นความคิดความอ่านของคนรุ่นเก่าที่เขาให้ความระมัดระวังต่อศักยภาพในความเป็นมุสลิมของเด็กเมื่อแกได้ออกมาจากการคลอดของมารดาแล้วแกก็จะต้องให้การปฏิญาณเนี่ยเป็นคำกล่าวคำแรกที่หูของแกได้ยิน เมื่อย้อนหลังไปอีกในขณะที่อยู่ในครรภ์นี่แกก็จะเอาคำพูดที่เกี่ยวกับเหล่านี้แหละเข้าไปสอดคล้องกันกับเด็กของเราที่กำเนิดขึ้นตรงนั้นเพราะนั้นผมจึงขอเรียนว่า ในเมื่อเราได้ มาสู่ปัจจุบันเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องให้การศึกษา เพราะการศึกษาอย่างเดียวเท่านั้นแหละที่จะทำให้เราสามารถรักษาสถานภาพของความเป็นอิสลาม เราสามารถที่จะทำให้ความเป็นมุสลิมของเราคงอยู่ตลอดไปแล้วก็รักษาสถานะของเด็กของเราลูกของเราเยาวชนของเราเนี่ยให้ ดำเนินไปสู่ระบบของอิสลาม ในสมัยก่อนนั้น ต้นแนะของเราเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า อย่าไปเรียนเลยอย่างอื่นเรียนแต่เฉพาะศาสนา เมื่อกี้ผมบอกว่าเรามีสามัญเรามีอาชีพแล้วก็เรามีศาสนา แต่ต้นแนะของเรา ในสมัยก่อนเขาอาจจะคิดว่าการเรียนวิทยาศาสตร์ เกิดชีริกได้ แล้วก็คิดว่าจะต้องเรียนเฉพาะวิชาศาสนาอย่างเดียว แล้วพี่น้องก็จะเห็นรุ่นของผมซึ่งตอนนี้อยู่ในโลกนี้มาประมาณ70 ปี 80 ปีแล้วนะครับเวลาพูดถึงการเรียนเนี่ยคนรุ่นปะรุ่นมะแล้วก็รุ่นแชร์นี่นะครับเขามักจะรังเกียจต่อการที่จะเข้าเรียนวิชาสามัญ รังเกียจต่อการที่จะเข้าไปเรียนภาษาไทยเพราะเขาเข้าใจว่าถ้าหากว่าไปเรียนวิชาสามัญแล้วจะทำให้ห่างไกลจากศาสนา เลยเขาก็บอกว่าต้องเรียนเฉพาะวิชาศาสนาอย่างเดียว เวลานี้ ความเข้าใจตรงนั้นพวกเราค่อยๆขยับตัวเองขึ้นมาจนกระทั่งเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ว่าเราต้องเรียนทั้งหมดนั่นแหละส่วนในเรื่องที่ว่าวิทยาศาสตร์ อาจจะทำให้เราหลงทาง แล้วเราก็ไม่ สามารถที่จะไปโต้เถียงของวิทยาศาสตร์ได้แล้วเราก็จะตกมุรตัดไปเนี่ยตรงนั้นในขณะนี้ เราไม่จำเป็นจะต้องไปกลัวตรงนั้นแล้วเพราะความรู้ต่างๆในด้านวิทยาศาสตร์ที่เป็นวิชาสามัญคณิตศาสตร์อะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ทุกคนก็เรียนเหมือนกันแล้วก็ต้องเข้าใจว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์จะเป็นคณิตศาสตร์ หรือจะเป็นศาสตร์แขนงใดๆก็ตามเนี่ยล้วนแล้วแต่มีปรากฏอยู่ในอัลกุรอานทั้งสิ้นณปัจจุบันนี้ ในเมื่อพวกเราได้ไปเรียนหนังสือจากสถาบันการศึกษาของมุสลิมเนี่ยเขาจะบอกให้รู้แก่เด็กๆเลยบอกว่ากุรอานบทนี้กำลังพูดในเรื่องของคณิตศาสตร์นะ กุรอานบทนี้กำลังพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์นะแล้วเท่าที่เราได้ไปเรียนรู้มาจากประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยเราจะเห็นว่าการฟื้นฟูทางวิทยาศาสตร์นั้นที่จริงมันเริ่มต้นที่สังคมมุสลิม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะที่อิสลามของเราได้เข้าไป ควบคุมยุโรปได้เข้าไปสามารถสร้างมหาวิทยาลัยกอร์โตบาที่สเปนได้เนี่ย คนที่เขางมงายเข้ามาหาการเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยของอิสลามนั้นคือคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมส่วนคนมุสลิมเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความฉลาดชาญฉลาดในเรื่องเกี่ยวกับวิชาการต่างๆแล้วเพราะฉะนั้นในเมื่อเขามาเรียนที่มหาวิทยาลัยกอร์โตบาและหลายๆอย่างนี่นะครับเขาก็สามารถจะเข้าใจได้เลยแต่ในขณะเดียวกันความงมงายเนี่ยไปอยู่กับคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิม ความงมงายนั้นไปอยู่ที่คนไม่ได้เป็นมุสลิม แล้วก็ คนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมผมจะไม่บอกว่าเป็นคนนับถือศาสนาอะไร แต่ผมจะขอเรียนว่าคนนี้ที่ไม่นับถือศาสนาอิสลามเขาประณามวิทยาศาสตร์ครับเขาต้องการที่จะเด่นในเรื่องของศาสนา ให้ทุกคนให้เด็กนี่เรียนศาสนา แล้วก็เวลาจะวิจัยในเรื่องของวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเนี่ยเขาจะพยายามกีดกันไม่ให้มีบทบาทแต่สำหรับเด็กที่เป็นมุสลิมเนี่ย สนับสนุนให้เรียนวิทยาศาสตร์ทุกสาขา โดยอ้างอิงจากอัลกุรอานว่าในอัลกุรอานพูดถึงเรื่องเหล่านี้มาทั้งหมด ถ้าพี่น้องจะสังเกตเห็นให้ดีแล้วเนี่ย ในอัลกุรอานต่างๆที่เราอ่านกันอยู่เป็นประจำมากมายไม่ว่าจะเป็นในสุเราะห์ยาซีนไม่ว่าจะเป็นในสุเราะห์ต่างๆในอายะกุรซี ที่เราจะเห็นว่าทำไม เราจึงนำเอาอัลกุรอานบทนี้มาอ่านในวาระต่างๆเนี่ยแต่ในเมื่อท่านไปเปิดดูแล้วนี่นะครับท่านก็จะเห็นชัดว่าเพราะไม่ว่าจะไปในสุเราะห์ยาซีนไม่ว่าจะเป็นอายะกุรซีหรืออะไรอะไรก็ตามเนี่ยล้วนแล้วแต่ว่าไปแตะในเรื่องของวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นทำไมไปแตะตรงนั้นครับผมคงไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายโดยรายละเอียดแต่ให้สรุปออกมาแล้วไปค้นคว้าจากอัลกุรอานเองว่าเป็นจริงไหมไปดูที่อายะกุรซีท่านจะเห็นข้อเท็จจริงว่าได้พูดถึงเรื่องวันกิยามะฮ์ได้พูดเรื่องการ ชั้นฟ้าเจ็ดอะไรต่ออะไรมากมายก่ายกองซึ่งล้วนแล้วแต่ว่าเราพิสูจน์ได้ด้วยกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น เวลานี้เด็กมุสลิมของเรานี่นะครับเวลาเข้าเรียนหนังสือเนี่ย ถ้าหากว่า เราไม่พยายามที่จะให้เด็กเข้าไปเรียนควบคู่กันกับวิชาสามัญแล้ว เด็กเหล่านี้อาจจะกลายเป็นเด็กที่อยู่ภายใต้ ความไม่ฉลาดเท่าที่ควร แม้กระทั่งการเรียนศาสนาที่เราเรียกกันว่าเป็นโรงเรียนศาสนาอยู่ตรงนี้แต่เด็กทุกคนก็เรียนวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนใกล้เคียงกันซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนเดียวกันแสดงให้เห็นว่าพวกเรามีความเข้าใจในเรื่องการศึกษาแล้วก็พวกเราเข้าใจในเรื่องของการจัดตั้งโรงเรียนมากเลยในสมัยก่อนเนี่ย การจัดตั้งโรงเรียนการจัดการศึกษานั้นน่ะ เป็นเรื่องของรัฐครับ และเวลานี้รัฐก็ยังเป็นเจ้าของโรงเรียนและยังเป็นผู้จัดการในเรื่องการศึกษาคือเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องการศึกษาทั้งหมด แต่ว่า เขาไม่สามารถที่จะให้ความรอบรู้ที่สำคัญสำหรับเด็กทุกคนได้ เขาไม่สามารถที่จะให้ความเข้าใจในเรื่องของศาสนาได้อย่างเต็มที่ได้ เพราะฉะนั้น คนที่เข้าใจเนี่ย ตำบลต่างๆท้องถิ่นต่างๆจึงพยายามที่จะจัดการในเรื่องของการศึกษาเอง แล้วก็ถ้าเราจะมองกันถึงประวัติศาสตร์จริงๆแล้ว เราจะเห็นว่า มัสยิดของมุสลิมเนี่ยไม่เฉพาะแต่เฉพาะประเทศไทยทั่วโลกนั่นแหละไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามจะสเปนหรือว่าจะที่ไหนก็ตามที่อยู่ในการดูแลของมุสลิมในสมัยอดีตนี่นะครับจะเป็นในประเทศอาหรับหรือก็ตามเนี่ย เขาจะให้มัสยิดนั้นเป็นโรงเรียนด้วย โดยทั่วไปเนี่ยจะเข้าใจว่ามัสยิดเป็นที่ทำอามัลอิบาดัต โดยทั่วไปนี่จะเข้าใจว่ามัสยิดเนี่ยทำแต่เฉพาะในเรื่องของศาสนาอย่างเดียว แต่ถ้าหากว่าเป็นมัสยิดจริงๆในทัศนะของอิสลามแล้ว เราจำเป็นจะต้องให้การศึกษาด้วยดังนั้นในสิ่งที่พอจะมาเป็นมรดกให้เราได้เรียนรู้ได้ก็คือว่าทุกมัสยิดนั้นน่ะ เขาจะมีการสอนกุรอานแสดงว่านั่นเป็นโรงเรียนแล้ว แล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็คือ เด็กที่เรียน ที่มัสยิดนั้นคือเรียนศาสนาอย่างเดียวแสดงให้เห็นว่าจะถูกถอนยวงออกไปค่อยทีละน้อยวิชาสามัญออกไปหน่อยหนึ่งวิชาอาชีพออกไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ออกมาเหลือแต่เพียงวิชาการทางด้านศาสนาอย่างเดียว นั่นคือก่อนหน้าในต้นแน่ของเราแต่ณปัจจุบันนี้ เราก็ดีใจตรงที่ว่าบรรดามัสยิดต่างๆเนี่ยเขาเริ่มต่อการที่จะตื่นตัวในเรื่องนี้ย้อนกลับประวัติศาสตร์ของตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นเขาจึงมีการสอนในเรื่องของสามัญและสอนในเรื่องของการศึกษาด้วยในเรื่องของศาสนาด้วยพอดีมาประกอบกันกับเรื่องของกฎหมาย กฎหมายสมัยก่อนการศึกษาเป็นของรัฐ เพราะเขากลัวหลายอย่าง แต่มาปัจจุบันเนี่ย การศึกษา เรามีทั้งโดยรัฐจัดการ และโดยเยาวชนโดยเอกชนเป็นผู้จัดการ แล้วให้โอกาสแก่เอกชนเนี่ย จัดได้สองวิธีการ วิธีหนึ่ง โรงเรียนเราสร้างเองแต่ว่างบในด้านการดูแลในเรื่องของการสอนเงินเดือนครูต่างๆให้มา 100% หมด กับอีกด้านหนึ่งก็คือรัฐให้มา 70% อีก 20% อีก 30% นั้น ผู้ปกครองเป็นผู้จัดที่เขาทำอย่างนี้ก็เพื่อให้แต่ละคนที่มาบริหารและจัดการการศึกษาเนี่ย สามารถที่จะมีอิสระในการที่จะดำเนินการในเรื่องการศึกษา ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าพวกเราซึ่งเป็นคนในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องให้ความเข้าใจพยายามจะให้มัสยิดทุกมัสยิดเนี่ยจัดการศึกษาให้ได้ที่สุดอย่างน้อยที่สุดแต่ละมัสยิดเนี่ยมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ยังดี เพราะว่าการศึกษาเนี่ยเมื่อกี้พูดถึง3สายแต่ตัวระบบเนี่ยเราสามารถจะแบ่งออกมาได้เป็น3ระบบ ระบบที่1ก็ได้แก่ระบบ ที่เราสอนกันในโรงเรียนเราเรียกกันว่าเป็นการสอนแบบในโรงเรียนและระบบที่2คือนอกโรงเรียนและระบบที่2ก็คือตามอัธยาศัย หมายความว่าในแต่ละท้องถิ่นของเราเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีระบบการศึกษาให้ครบ ระบบการศึกษาในโรงเรียนก็คือมีเวลาที่แน่นอนมีตารางที่แน่นอน มีโรงเรียนที่แน่นอน ระบบที่สองคือนอกโรงเรียนก็ได้แก่กศน.พวกนี้ก็เป็นเรื่องของกศน.ที่ทำไปแล้วระบบที่สามก็คือได้แก่การศึกษาตามอัธยาศัย ผมขอเรียนว่า เราจำเป็นจะต้องสถาปนาให้ท้องถิ่นของเราองค์ประกอบของท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยให้เป็นโรงเรียนให้ได้ มีในท้องถิ่นของเราเนี่ยมีทั้งโรงเรียน ประเภทที่หนึ่งคือในโรงเรียนระบบในโรงเรียน และที่สองก็คือระบบนอกโรงเรียนและอันที่สามก็ได้แก่ระบบตามอัธยาศัยเพราะระบบตามอัธยาศัยในเมื่อเราเข้าใจดีแล้วนี่นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าใจได้เลยว่าเป็นระบบที่กว้างที่สุดในเรื่องการศึกษาในโรงเรียนมันมีเวลาเฉพาะที่จะอยู่พอเลิกเรียนแล้วก็จบกันเวลา 4-5 โมง 3 โมง 4 โมงจบกันแล้วก็ในนอกโรงเรียนก็ จบกันแล้วก็สิ่งที่เราไม่สามารถจะจบได้ก็ได้แก่ระบบตามอัธยาศัย ระบบตามอัธยาศัย ทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจทำให้เด็กของเราสามารถที่จะค้นคว้าอะไรต่างๆได้แล้วก็เมื่อนั้นแหละครับระบบตามอัธยาศัยเนี่ย ต้นไม้แต่ละต้นนั้นมันคือตำราหนึ่งเล่ม ปลาแต่ละตัวคือปลานั้นเป็นตำราด้วยน้ำแต่ละหยดก็เป็นตำราคนแต่ละคนก็เป็นตำรานั่นคือเขาเรียกกันว่าเป็นการเรียนตามระบบอัธยาศัยซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจะไปค้นดูจากอัลกุรอานแล้วอัลกุรอานสั่งให้เราศึกษาทั้งหมดเลย แล้วก็การศึกษาเนี่ย ไม่ได้หมายความแต่เฉพาะเราเรียนรู้จากในตำราอย่างเดียวไม่ใช่ การศึกษาเนี่ยไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการนะยิ่งใหญ่กว่าการศึกษายิ่งกว่าความรู้เรามักจะเข้าใจว่า เรามีแต่ความรู้แต่ที่จริงเราต้องมีจินตนาการด้วยและถ้าเราจะดูจากอัลกุรอานเนี่ยนะครับมีคำพูดที่เกี่ยวกับการศึกษาที่ออกมาในรูปวะฮยูออกมาในรูปของจินตนาการไม่ว่าจะเป็นคำว่ายัฟกอฮูน ก็เป็นเรื่องของจินตนาการไม่ว่าเป็นยะตะฟักกะรูนก็เป็นเรื่องของจินตนาการยัตกุรูนเป็นเรื่องของจินตนาการยะตะดับบรูนก็เป็นเรื่องของจินตนาการ แต่เวลาเราเข้ามาอยู่กันจริงๆเนี่ยบางทีเราอาจจะละเลยต่อถ้อยคำเหล่านี้เราเลยก็ไม่เข้าใจเลยว่าความเข้าใจในเรื่องของอิสลามเราในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเป็นต้นแบบของความคิดทางวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นไอน์สไตน์จึงบอกว่า จินตนาการนั้นสำคัญกว่าความรู้ในขณะที่อัลกุรอานได้พูดถึงคำพูดที่เกี่ยวกับจินตนาการทั้งหมดเหล่านี้เป็นจินตนาการทั้งหมดเนี่ยพูดมาตั้ง 1,400 กว่าปีแล้วแต่เราเพิ่งเหอความเห็นของนักวิทยาศาสตร์ในยุคของพวกเราเนี่ยคือไอน์สไตน์ว่าโอ้ของเพื่อนเก่งมากเลยเขาพูดอย่างโน้นอย่างนี้เลยเก่งแต่ที่จริงทั้งหมดนอกจากคำพูดประโยคนี้ของไอน์สไตน์แล้วยังมีหลายประโยคที่ไอน์สไตน์พูดและเราสามารถจะไปค้นหาได้จากอัลกุรอานแล้วเราก็จะปรารภกับตัวเราเองว่าอัลกุรอานเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์เรามีอัลกุรอานเรียนรู้เรามีอัลกุรอานได้ศึกษาแล้วเราก็ขอบพระคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนั่นคือสัจธรรมอัลกุรอานผมคงขอใช้เวลาเพียงแค่นี้เพราะว่ามีวิทยากรท่าน ต่อไปจะต้องขึ้นมาพูด แล้วก็ขอทุกท่านมีความสุขขอให้งานนี้จงประสบแต่ ความสำเร็จและก็ให้พวกเราทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดงานคราวนี้โดยพร้อมเพรียงกันและก็โดยทั่วถึงกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ